สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินต้มปลาปลาดุกค,ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะมีลูกโดดเยอะมากเลยนี่ค่ะต้มเปื่อยๆโอ้โหแซ่บมากต้มเปื่อยๆค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเนี่ยใครกินเป็นบ้างปลาดุกนะเดี๋ยวอากินให้ดู น้าลายไหลเลยกินกับข้าวค่ะนี่อร่อยอร่อยที่สุดเอามือนะขออนุญใช้มือนะมีลูกโดดด้วยเดี๋ยวจะกินลูกโดดให้ดูนะ อร่อยเินลูกโดดฮึรสเด็ดไม่ต้องเอาพริกป่นหรอกถ้าใครจะใส่พริกป่นก็ได้กปรุงมันแล้วเราก็กินกับลูกโดดเอา กินกับข้าวอืเราชอบกินปลาล่ะลูกโดดไม่เพลินต้มจนเปื่อยแล้วอะอืม ชื่นใจก็ไม่เค็มมากมันปลาดุกลูกโดดลูกโดดกินมันปลาดุกนะไม่เผ็ดอร่อยนะ อร่อยนะทุกคนจะบอกให้ส้มปลาปลาดุกนาดน่าเรากินครั้งหนึ่งวะ่ะอือร่อยเข,ขาใส่เห็ดด้วยหิว,วอ่ปะปลาดุไม่มีจา้าอว กินลูกโดดด้วยอืมโอเคคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ